สวัสดีครับกลับสู่ช่องรถไฟฟ้า 100% นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ สถานี PEA VOLTA สาขาราชบุรีนะครับ อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีนะ ผมจะมา ทำ2อย่างนะครับ วันนี้ก็คือชาร์จรถด้วยและ บวกสถานีนี้ลงไปในแอป PlugShare นะครับ เดี๋ยวผมจะบวกสถานีนี้ลงไปในแอป PlugShare ด้วย แต่ผมก็จะชาร์จรถจริงด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะชาร์จรถก่อนนะ ขั้นตอนการชาร์จรถก็เหมือนเดิมนะครับ เปิดแอป PEA อันนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเปิดวันที่ 14 มีนานะครับผม วันนี้ถ่ายวันที่ 15 มีนา เสียบหัวชาร์จก่อนนะครับ แล้วก็ เปิดแอป PEA สแกน QR code นะครับ เลือกหัว CCS2 นะครับผม แล้วก็กดเริ่มการชาร์จ วันนี้วันพุธที่ 15 มีนา ตอน 4:56 ก็ 6.9 บาทนะครับผม กดชาร์จนะครับ ตู้ใหม่ครับ ตู้ใหม่น่าจะเชื่อมต่อเร็วเลยนะ ได้แล้วครับ ตอนนี้ที่หน้าจอแสดงผลแล้วนะ ที่แอปยังครับ ต้องดูในรถด้วย ในรถแสดงผลแล้วนะครับ รับที่ 47.5 เริ่มชาร์จที่ 42% นะครับผม โอเค ตามลำดับการแสดงผลนะครับ ที่ตู้ ในรถแล้วก็ที่แอป โอเค เดี๋ยวจากตรงนี้ผมจะแยกคลิปแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ จะมีคลิปหนึ่งคือ ถ่ายสถานที่ชาร์จ PEA VOLTA ราชบุรีในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรี แล้วก็ บรรยากาศห้องรับรองอะไรอย่างนี้นะ ส่วนในคลิปหนึ่งจะเป็นการแอด สถานีนี้ลงไปในแอป PlugShare นะครับ เพราะว่า เขาเพิ่งเปิดเมื่อวานนี้เองนะ ยังไม่มีคนแอด ผมก็เลยจะถ่ายภาพแล้วก็แอด โอเค ครับผม ตอนนี้ก็กำลังชาร์จรถอยู่นะครับ ผมอยู่ที่สถานีชาร์จ PEA VOLTA สาขาราชบุรีนะครับ อยู่ภายใน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีเลยนะฮะ โอ้โห นี่ก็คือห้องรับรอง เนี่ยฮะโหห้องใหญ่เลยล่ะ ติดแอร์ด้วยนะฮะเดี๋ยวพาก่อนจะพาชมนะ ให้เพื่อนดูนิดนึงนี่คือถนนเพชรเกษมนะฮะด้านนอกเนี้ย เพราะฉะนั้น ไม่มีปัญหาเลยที่จะหาสถานีนี้เพราะว่า ไม่ยากเลยนะ สามารถปักหมุดที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ราชบุรีได้เลยนะครับ แต่ป้ายมันอาจจะ ไม่สูงมากเพราะนั้นให้ปักหมุดมาก่อนดีกว่า การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีนะครับผม โอเค ติดถนนเพชรเกษม ฝั่งขาขึ้นนะครับ ติดถนนเลยนะย้ำนะติดถนนโอเค ทีนี้มาดูส่วนของ ห้องพักรับรองอ๋อขอดูกำลังไฟนิดนึงนะ นี่นะครับผม ตอนนี้ก็ได้ไฟมาแล้ว 54% นะครับก็รับที่ 47 กิโลวัตต์เพราะว่าตู้ เขาก็จ่าย 50 กิโลวัตต์นะฮะ48 โอเคประมาณนี้ 47 48 เนาะ สายก็เหมือนว่า แอบคิดว่าเอ้ยมันก็คงเท่าเดิมนะสเกล แต่ผมเคยจอดที่อื่นแล้วมันตึงกว่านี้นะ มีความรู้สึกมันยาวขึ้นหน่อยหนึ่งเลยนะ โอเคนะครับเพราะว่าตู้เพิ่งเปิดเมื่อวานเองนะ แต่มันเป็นตู้ ABB เหมือนเดิมนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าสายสามารถเพิ่มความยาวได้ไหมนะ ในรถก็คือความ 55% 46.4 เมื่อกี้ที่ตู้ก็แสดงผล 47 48 นะก็ประมาณนี้แหละ 46.4 โอเคครับ ต้องชมภายในห้องรับรองเนาะ ผมมาล็อกรถแต่แรกอยู่แล้วนะฮะ นี่นะครับผม ด้านหน้าก็คือถนนเพชรเกษมฝั่งขาขึ้นนะครับ ห้องรับรองนะครับผม เอ๊ะก่อนจะเข้าห้องรับรองทีนี้เขามีแยกส่วนอย่างนี้นะนั่นก็คือห้องพัก แต่ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอก ห้องน้ำจะอยู่ด้านนอกนะฮะไม่ได้อยู่ข้างในห้องรับรองนะ นี่นะครับผม โอ้ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าเนาะ อ๋อไม่ใช่อ๋อใช่ใช่มีไฟด้วยครับมีไฟโอเค โอ้มี ที่ล้างหน้าล้างมือห้องน้ำแล้วก็ ฮะมีฝักบัวอาบน้ำด้วยอ่ะ เอ๊ะ โอ้โห สะอาดมากครับ อันนี้ห้องน้ำลูกค้านะ <laughs> โอเคมีไฟเปิดปิดฮะเขาเปิด 24 ชั่วโมงนะครับผม ทุกวันนะครับ แล้วก็มาส่วนของ ห้องรับรองกันบ้างนะนั่นก็บรรยากาศภายในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตอนนี้ผมมาช่วงเย็นแล้วนะ ก็ขับเข้ามาเลยครับ เพราะเขารู้ว่าที่เนี่ยจะเปิด 24 ชั่วโมงอยู่แล้วนะ โอเค เข้าไปดูในห้องกันครับผม นี่นะฮะ โอ้โห ห้องกระจก แล้วก็เปิดแอร์ด้วยฮะ คือว่า มี พอดีว่า มีเจ้าที่เขาบอกว่าผมเป็นลูกค้าคนที่สองนะ <laughs> ไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนแรกพี่ช่วยแสดงตัว ในกลุ่มหรือว่า คอมเมนต์ด้านล่างหน่อยนะฮะโอ้โห เขาก็เลยเอาร่มมาให้ผมนะ แล้วก็ผมก็เลยบอกเขาว่าจะช่วยอัพลงแอปรักแชร์ให้นะครับผมโอ้โห ช่วยเหลือกันนะฮะดีเลย คือว่าพี่เขาบอกว่า พี่เจ้าที่เขาบอกว่าเข้าไปใช้งานแล้วก็เปิดปิดแอร์ได้เอง แต่พี่เขาเหมือนกลัวว่าผมจะไม่กล้าเปิดเนี่ยเขาก็เลยเปิดให้เลยเนี่ย มีรีโมทแอร์อยู่ข้างในครับผม ก็คือพอเราเข้ามาใช้งานแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับผม แค่นั้นเองนะ on off ลูกค้าสามารถ ช่วยกันดูแลรักษาได้นะครับผม ปลั๊กสามตานะโอ้โห โอ้โหหลายโหนี่คือตรงนี้พิเศษตรงที่ว่าเขาเปิดเมื่อวาน แล้วผมมาใช้วันนี้ เป็นลูกค้าคนที่สองนะ อ้าวเหลืออีกห้องหนึ่งนะฮะ โอ้แค่ห้องแรกนี่ก็ขออนุญาตแพนให้เพื่อนๆดู อีกสักทีนะ นี่นะครับกระจก เห็นข้างนอกใสแต่ว่าคนจากข้างนอกมองเข้ามาเป็น ฟิล์มดำนะครับผม โอ้โห แอร์นะฮะ เพิ่งลงคลิปPEA VOLTA ที่สวย <laughs> ที่สุด อันนี้จะใช้ชื่อว่าอะไรดี <laughs> เป็น PEA VOLTA ที่ สวยที่สุดประจำเดือนถัดมาดีไหม <laughs> เดี๋ยวขอคิดให้ถ้วนทีก่อนฮะ โอเค เดี๋ยวดูให้ครบถ้วนเลยนะฮะ เพราะว่าห้องมีอีกห้องหนึ่งเนาะ ห้องนี้เอ๊ะมีแอร์ด้วยนะครับผม ยัง ไม่มีอะไรนะห้องนี้แล้วก็ ฮะแต่มีติดไฟไว้แล้วเนาะ เขาอาจจะขยาย โอ้โหห้องกว้างมากเลยครับเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นห้องรับรองที่ใหญ่มากนะ โอ้โห อันนั้นเข้าไม่ได้นะครับผม ถ้าให้ผมเดาแบบ เดาเลยนะ อาจจะมี กาแฟ ในอนาคตนะ ตรงห้องนี้ยังโล่งๆอยู่ โอเค เพิ่งเปิดเมื่อวานนะผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมก็ปิดไฟให้เขาด้วยเพราะว่าตอนออกไปผมก็จะทั้งปิดแอร์และปิดไฟด้วยนะครับ อ่าฮะ โอ้แอร์ยังกับเปิดได้ด้วยเนาะ โอ้เขาเตรียมพร้อมไว้อย่างดีเลยฮะ โอเค โอ้เย็นเย็น อะไรจะสบายขนาดนี้ฮะ โอเคถ้างั้นผมจะ มาทำแอปให้เพื่อนดูนิดนึงนะ ตอนนี้ขอใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคนะครับในส่วนของการเยี่ยมชมสถานีชาร์จ ที่ PEA VOLTA สาขาราชบุรีที่อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรี ในส่วนห้องรับรองก็ ครบถ้วนนะครับห้องน้ำอยู่ด้านนอกนะ แล้วเดี๋ยวไปพบกันในช่วงสรุปกันนะครับผม เดี๋ยวรับชมกันต่อครับ ครับกลับมาช่วงสรุปของรถไฟฟ้า 100% นะครับตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับผม โอ้วันนี้ก็ดีใจมากนะฮะได้มาชาร์จรถที่ สถานี PEA VOLTA ราชบุรีซึ่งอยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีเลยนะครับเขตตัวเมืองราชบุรีเลยนะ ในชื่อเขาจะเขียนว่า PEA VOLTA เมืองราชบุรี อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะเต็มละ วันนี้ดีใจมากเลยพี่เจ้าที่เขาบอกผมเป็นคนที่2อยากรู้จริงว่าคนแรกคือใครนะ ถ้าพี่คนแรกเข้ามาอ่านช่วยคอมเมนต์ไว้ใน ด้านล่างของคลิปนี้หรือคอมเมนต์ในกลุ่ม BYD Atto 3 ก็ได้นะครับ เอ๊ะแต่พี่เขาอาจจะใช้รถรุ่นอื่นเนาะอยากรู้จังใครเป็นคนแรกผมเป็นคนที่2นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวก็ไปดูข้อสรุปกันครับนี่นะฮะใกล้จะเต็มละ ให้เพื่อนดูไปด้วยกันนะ นี่นะฮะ โอเค ตอนนี้ก็ 98% แล้วนะครับผม อยู่ภายในห้องพักรับรองซึ่งโอ้โห สบายมากครับ โอ้โห นี่นะฮะ เป็นกระจกใสนะครับเห็นข้างนอกแต่จากข้างนอกจะไม่เห็นข้างในนะฮะ มืดนอกสว่างในครับผม โอเค เดี๋ยวเตรียมกลับไปสรุปที่รถนะครับผม เดี๋ยวแพนให้เพื่อนดูอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โซฟารองรับแอร์นะครับผม โอ้โห ที่นั่ง ห้องกระจกนะครับผม ด้านในสักมุมเนาะ แหม ได้สถานีชาร์จที่สวยที่สุดติดต่อกันเลยลงในคลิป โอเคครับ นี่นะฮะ โอเค ที่ผมว่าผมดู สรุปการหยุดชาร์จจากในห้องนี้เลยดีกว่านะ เพราะปกติเพื่อนๆก็ เห็นผมไปถ่ายหน้ารถบ่อยแล้วนะ อันนี้ก็ดูบรรยากาศจากภายในห้องพัก ที่ว่า มืดนอกสว่างในนะครับแหมสบายเลยห้องแอร์ เพราะว่าเดี๋ยวพอเสร็จแล้วผมจะกดหยุดชาร์จแล้วก็ จะได้ปิดไฟกับปิดแอร์ด้วยนะฮะ อันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม มาใช้สถานที่ เขาให้เปิดแอร์ได้ เปิดไฟได้ พอเราจะกลับเราก็ปิดนะครับผม จะได้ไม่ต้องเดินเปิดแอร์ทิ้งไว้เนาะ โอเค ให้เสร็จตรงนี้นะครับ เป็นคนที่2นะครับวันนี้ โอ้โห นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นเวลา 5:53 นาทีนะ เกือบ6โมงนะ เพราะว่าเขาเปิด 24 ชั่วโมงนะครับผม ทุกวันนะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคราชบุรีนะครับ ที่ 99% ยังรับที่ 17 กิโลวัตต์ ในส่วนของกำลังไฟผมก็เคยสรุปไว้ใน หลายๆคลิปแล้วนะครับผม ก็ขอพูดคร่าวๆก็คือตู้ PEA VOLTA ที่จ่าย 50 กิโลวัตต์เนี่ย Atto 3 จะรับได้ เริ่มต้นก็ 47 นะครับ ไม่ว่าจะเริ่มเท่าไหร่ก็ตาม จะรับได้ 47 แล้วก็ยาวไปจนถึง 85 เลยนะ พอ 85 เสร็จมีรถไฟฟ้ามาอีกคันนะฮะ เย้ย นี่รถไฟฟ้าของจริงนะ โอ้โห อันนี้รถไฟฟ้าของจริงใหญ่ด้วยนะ โอเค โอเคนะครับ พอเริ่มรับ 47 กิโลวัตต์จากเริ่มต้นชาร์จไปจนถึง 85% จะตกมาที่ 33 กิโลวัตต์ แล้วพอ 33 กิโลวัตต์ที่ 85% จะยาวไปถึง 97 เลยนะฮะ 33 กิโลวัตต์เนี่ยรับถึง 97 แล้วจาก 97 จะค่อยๆตก 97 98 99 แสดงว่า Atto 3 เนี่ยสามารถรับไฟ ค่อนข้างสูงเป็นระยะเวลานานนะครับผม เพราะว่าน้อยคันนะฮะที่ผมเคยอ่านโดยเฉพาะ จากกูรูของที่ทุกคนรู้จักคือคุณตามนะ น้อยคันมากนะที่จะรับ ที่ช่วง 80 85 90 ได้สูงถึง 33 กิโลวัตต์ โอ้ เราอยู่ข้างในเราเห็นพี่เขาชัดเลยนะ เดี๋ยวขอถ่ายที่หน้าจอต่อดีกว่านะฮะ สลับที่นั่งว่างดีกว่านะอึ๊บแหมนั่งกันครบถ้วน อย่างกับมาหลายคนทีเดียว เพราะว่าผมจะได้กดหยุดทีเดียวนะฮะ แล้วก็ ออกไปพร้อมๆกันเลยเนาะ ปิดไฟปิดแอร์ โอ้โห นี่เขาก็ เป็นรถ ประจำการว่างั้นเถอะนะ ถ้ามีใครไฟขัดข้องก็ พร้อมออกนะฮะเนี่ย โอ้โห รถไฟฟ้าและรถไฟฟ้านะครับผม โอเค โอเคนะ 100 แล้วครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสรุป ปิดท้ายคลิปจากในแอปนี้เลยนะ โอเค เสร็จแล้วครับผม ก็วันที่ผมมาถ่ายวันที่ 15 นะ เขาเปิดเมื่อวานนี้วันที่ 14 ผมมาถ่ายวันที่ 15 เป็นคนที่ 2 นะครับที่เข้ามาใช้ ได้ไฟมาทั้งหมด 39.4 กิโลวัตต์อาวนะครับผม ก็คูณ 6.9 บาทนะครับ เป็นเงิน 271 บาท 98 สตางค์ โอเค ตกลง เรียบร้อยนะครับ ตกลงเรียบร้อย บันทึกสำเนา เพราะว่าผมเติมเงินก่อนนะครับผม นี่นะฮะ โอเค ประวัติการชาร์จ ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวขอปุ๊บ กดทีนึงเติมเงินวันนี้ 500 บาทแล้ว นี่นะครับ ประวัติการชาร์จล่าสุดขึ้นมาแล้ว เดือนนี้ชาร์จ PEA ทั้งหมด 3 ครั้ง มีบางเลนจอมบึงแล้วก็เมืองราชบุรีนะครับผม โอเค ทั้งหมดนี้อยู่ในการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สาขาบางเลน สาขาจอมบึง สาขาราชบุรีหมดเลยนะครับ โอเค โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิป รีวิวรถไฟฟ้า ทั่วประเทศไทยนะครับผม รวมถึงช่วงแรกจะเป็นการรีวิวสถานีชาร์จรถ แต่ในสิ่งถัดไปที่ผมอยากทำก็คือ การทดสอบการขับรถไฟฟ้าในเชิงท่องเที่ยว แต่ว่าตอนนี้ช่องยังเล็กอยู่นะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสอยากจะขับรถไฟฟ้า ในหลายๆรุ่น ในเชิงท่องเที่ยวทั่วประเทศไทยเลยครับผม โอเคครับ รถไฟฟ้า 100% สวัสดีครับ เดี๋ยวปิดไฟปิดแอร์ละ สวัสดีครับผม